ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่หลักกิโลนะคะ วันนี้นะคะมาเจออาจารย์ชื่ออะไรเนาะลืมละ
อาจารย์ใบอาจารย์ใบ
อาจารย์ใบแต่ว่าชื่อจริง ๆ ชื่ออะไรเนาะลืม
จักชื่อหยังล่ะชื่อจริงเพิ่นนี่
ลืมอยู่นี่ละ โอ
เพิ่นมานอน้ใน3คืนเพิ่นฝันได้
มานอนนี่3คืนบ่ค่ะ
3คืนแล้ว
อ๋อ มานอนหลักกิโล
วงกลมวงกลม
มานอนหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
เอออ้าว
เดี๋ยวหวัดดีอาจารย์หวัดดีค่ะ
นี่
มาพอกันอีกแล้วบาดนี้
เออ
ไอแปรอยู่เด้อ
โอ้ยเนาะยากเลยเด้อ
ฝันบ่ฝันบ่นอนฝันบ่
นอนนอน เออนอน ยังอยู่นอกบัด
อืม
โอ้ส่วนนั้นเพิ่นก็นอนฝันได้ตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋องวดก่อน
งวดก่อน งวดก่อน
งวดก่อนฝันได้872
กับ 3
กับ 30
30
เออถูกเท่าไหร่ได้ 300
300 โอ้ยไว้
ได้ 30,000บ่
คือจิครับ 30,000วะเนี่ยโอ้ถือ 300ได้30,000 นะโอ้
โอ้ได้ 30,000 โอ้ได้30,000 บาท
ได้30,000 บาท
อ๋อเขียนแล้วก็ให้
เออยาย
อ๋อเขียนแล้วก็ยาย
เออยายแต่ละเจ้า
อ๋อยายให้
เออ โอเค
นี่ 872นี่เนาะมันออก72เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
อันนี้ มันออก 872กับ30
แม่นแม่น สามตัวเลยบ่โอ้งวดก่อนได้สามตัว
สามตัว สามตัว
อืม
เออเขียนแล้วก็
เอางวดนี้เด้
เอางวดโซ่งวดนี้โซ่งวดนี้
งวดนี้ งวดนี้ฝันวางไหนเดี๋ยวถามความฝันก่อนฝันงวดนี้วางไหน
นอนนอน
นอนงวดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้ขนลุกว่าซั่นว่า
ขนลุก ขนลุก เออ เสด็จตื่นนอน
นอนแล้วก็สะเดิดตื่น
ขนลุกเสด็จตื่น เอออันนี้โอ้ช่วงงวดนั้นบ่โอ้งวดนั้นนอน
งวดนี้เด้งวดนี้งวดนี้
เสด็จตื่นอ่ะงวดนี้งวดนี้ งวดนี้ฝันมาจังไหน
อ๋ออาจารย์ป้อม
นอน โอ้เขียนให้
เขาเขียนให้บ่
เออเขียนให้
อืม
ตัวนี้ นิ่นกับ
เขาเขียนให้สามตัว597บ่
597กับ
907
907
แล้วก็
50
50แล้ว16บ่
16
อ๋อเขียนให้สามตัวแล้วก็สองตัวอาจารย์ป้อม
ฟัน 50
อืม
ฟัน50กับ597
อืม
ตัวฟันวันที่วะ โอ้400คูณ 100บ่ก็สิคูณค่าแท้บัด
เท่าใด มาเท่าใด10,000%
10,000%อยู่โอ้มา10,000%
อ๋อมา10,000%อืม ฝันตรงนี้เลยบ่
งวด ตรงนี้งวดเขียนวันที่ในที่งวดวันที่หยังเนี่ยวันที่
อืมวันที่1
1
1 กรกฎาคมเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอา ง่ายๆก็คืองวดวันที่1อ่ะ
จากงวดวันที่1
หนึ่งใกล้จะถึงเนี่ย 2-3 วันเนี่ย
แมนค่ะ
หนึ่งใกล้จะถึง
597 907 3ตัว2ตัวนะคะท่านผู้ชม
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อม โอ้ ดีใจ
นี่บ่บางนอนนี่บ่โอ้บางนอนนี่เนาะ
มองนอนมองนอน มองนอนอาจารย์ป้อม
โอ้บางนอนอาจารย์ป้อมมีโฮม
อาจารย์ป้อมมาจาก สารคาม
มาจากสารคามเนาะ
สารคาม
มาดูอยู่เห็นดูอยู่
มาดูอยู่แต่อยู่พุ่นละแต่อยู่มองพุ่นอ่ะแต่เคยมานอนเฝ้า
แม่นค่ะ แต่อยู่หลักกิโลเก่า เนาะ
จนย้ายมานอนพี่เสากิโลไปอยู่มองไรอาจารย์ป้อมกับมานำ
แม่นค่ะหลักกิโลโดนทุบก็ยังตามมาเนาะ
อาจารย์ป้อมเนี่ยตาม
ตามตาเซตาจัน
ตาเสตาจันไปตลอด
จ้า
อันนี้งวดที่ผ่านมา
ไอ้งวดก่อนงวดที่ผ่านมา
วันที่16ที่ผ่านมา
ได้30,000
โอ้ได้30,000ได้เนี่ย
872
ถูกในหลายขนาดเนาะ 30,000
กับ 30เด้เนาะ
30ออก ก็ได้ตรงครับเดี๋ยวว่า
งวดนี้ก็ให้แล้ว งวดนี้ให้3ตัวแล้วก็2ตัวกับอาจารย์ป้อมนะคะ
อาจารย์ป้อม
นอนฝัน ฝันวางไดเนาะ
ข้ามจังหวัดมาเลยนะอาจารย์ป้อมมือเนี่ย ฝัน
มาโอ้มาเพิ่น
นอนฝันได้ งาน
แอดกับแปลบ่ค่อยได้เด้อ แต่ว่ามีล่ามอยู่ช่วยกันนะคะท่านผู้ชมกับ
โอเคนอน
พี่นะคะ
ฝันได้
นอน
ตื่น
เสด็จตื่นเลยบ่
ขึ้นลง
โอ้ลงล่าง
ล่าง
ขึ้นบนขึ้นบนลงล่าง
โอ้ขึ้น ลงล่างขึ้นบนล่างล่างบนโอเค
อ๋อ ขึ้นบนลงล่างนะคะ
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ กลับด้วย
กลับด้วย
กลับด้วยนะคะ
กลับด้วยขึ้นลงขึ้นลงกลับ
อ๋อ อ๋อขึ้นลงแล้วก็กลับด้วยนะคะว่าอย่างนั้นเนาะ
โอเค ขึ้นลงกลับ
ค่ะ มาเท่าไหร่ก็มา10,000%บ่ มา 10,000%
10,000% จัดหนัก ฟัน50ฟัน50ไอเลข50นี่รู้สึกว่าดังอยู่เลยครับ
บ่
ครับได้ยินข่าวว่า น่าจะอ่านดีงวดนี่เพราะว่า2งวดที่ผ่านมาใน02
อ๋อติ
04 05นี่ในเว็บก็อ่านปิดลับเลยนะ
ปิดแล้วแม่นบ่
ปิดลับส่วนมากสิปิดลับ แต่อยู่สายนอกนี่สิอ่านสายนอกแต่อยู่ในเว็บนี่ปิดลับเลย
จ้ะ
เลข50นี่นะ
กับอาจารย์ป้อมเนาะ
แต่ว่างวดนี้นี่97นี่น่าจะอ่านอยู่คือเก่าอยู่
97นั่นนะ
เนี่ย97กับ59นี่ งวดน่ะก็มีหยัง97 97กับ89นี่แหละที่เขาอ่านครับ แล้วก็มี59นำนะทั้งในเว็บนะในเว็บ
จ้ะ
อยู่ สายนอกก็มีสายนอกก็มี89 97 ที่เขาอ่าน
ค่ะ จ้ะ
แต่ในเว็บนี่ปิดเลย
มานอนได้3 คืนแล้ว
3 คืนอาจารย์ป้อม
อืม
อาโซ่อีกยังบ่แล้วอยู่ <laughs> เออ
โอ้ยยายยายยายโอ
ยายแล้วโอ้ถูกกันหลายเลยเนาะ
้ยยาย แสดงว่าบอก
โอ้เบิดบ้านได้บ่นี่
เออบอกถือหลายคนน่ะเนาะ
โอ้ อาจารย์ป้อมงวดก่อนอยู่พุ่นเพิ่นก็ถือหลายเด้
ได้ บ่
ช่วงเพิ่นอยู่เสากิโลอยู่หั่นเพิ่นก็ถือเลย
แมนแมนให้ถึกดุอยู่กับอาจารย์ป้อมสามตัวก็เคยได้เด้
โอ้ยแม่นแม่น ถูกเองแม่นเพิ่น
เนาะ อาจารย์ป้อมเคยให้ได้สามตัวสองตัว
สิให้
หลักกิโลเก่านะคะย้ายมาหลักกิโลใหม่ก็ตามมานี่อีกนะคะ
เห็นมาแล้ว <coughs> เห็นมานอนจังซี่นี่ตาจันตาเซ่กับปวดอยู่เด้มาบ่อย
เนาะ
ปวดมาไกลเพิ่นก็มาเข้าฝันบอกอยู่เนี่ย
แต่ว่าแอดมินนี่ก็สิแปลบ่ค่อยได้เด้อค่ะ
จำเอา
แปลบ่ค่อยเป็นแปลบ่ค่อยได้
นี่ก็หยิบ
ต้องมีล่าม
ลอตเตอรี่ให้เขาหลายใบได้เด้ให้มาก็หยิบให้
บ่ อ๋อหยิบให้ตัวใดเนาะอ้ายเห็นบ่
บางหันเพิ่นหยิบมันยัง74มั้ง74 74หรือ47มั้ง74 47 นี่ล่ะ
อ๋อหยิบ 74ให้เขาเจ้า
หยิบให้เขา แล้วก็มีอีกเจ้าหนึงนี่หยิบ6116
บ่
6116ให้เขาไป
อืม
2 ใบตัวกลับนำ
ค่ะ
เพิ่นหยิบให้ไป
อ๋อ
คนที่รู้สึกว่ามาหว่านเขานี่นะครับมาหว่านเขาเพิ่นหยิบเขาไป6116
บ่ จ้ะ อืมกับอาจารย์ป้อมเนาะ ค่ะก็มานอนที่หลักกิโลเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะหลักกิโลนะคะก็มีผู้คนนะคะเดินทางมา ขอโชคขอลาภนะคะตาเซตาจันมาตลอดเลยนะคะนี่ วันพระยิ่งเยอะนะคะคนยิ่งเยอะนะคะ วันพระขนาดวันนี้ไม่ใช่วันพระก็ยังมีผู้คนนะคะเดินทางมานะคะหลายคนหลายท่านนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะก็มาเจอร่างทรงนะคะ กลับไปแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะแอดมินก็ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางก็แล้วกันเนาะ ค่ะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อนะคะตัวเลขเนาะ ให้ดูเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ศาลก็กำลังยกนะคะยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่ามุงหลังคาแล้วนะคะฝั่งนู้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ หลังคาสีแดงๆนะคะ นะคะ ค่ะแอดมินก็ขอให้โชคดีนะคะเข้ามารับชมแล้วก็ ขอให้รวยๆขอให้โชคดีขอให้ถูกหวย เยอะๆนะคะ นะคะไปดูคุณลุง ค่ะแอดมินลาไปก่อนนะคะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ แนวทางของอาจารย์ป้อมหรือว่าอาจารย์ใบนะคะก็ ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทาง ปกติแล้วนะคะที่แอดมินเคยตามอาจารย์ป้อมนะคะก็เคยให้ถูกนะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะจากหลักกิโลเก่านะคะ มาหลักกิโลใหม่ก็เพิ่งเจออาจารย์นะคะ งวดวันที่1นะคะกรกฎาคม2566นะคะ ค่ะแอดมินลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ